เมื่อวานพูดเรื่องข้อห้าม วันนี้มาพูดเรื่องข้อปฏิบัติ พี่น้องคะ ตามเมืองใหญ่ๆ อย่างซิดนีย์อย่างเงี้ยค่ะ รถไฟใต้ดิน มีหลายชั้นนำ สถานีรถไฟนี่ว่าแม่นเป็นร้อย แล้วคนนี่คือมดนี่ล่ะพี่น้อง คนน่ะทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนทำงาน ทั้งอะไรจังซี่เนาะ คนใช้บริการขนส่ง รถไฟ นั่งรถไฟ ทีนี้รถไฟใต้ดินก็จะมีบันไดเลื่อน หรือบันไดธรรมดาก็มีหลายๆ ชั้นนะพี่น้อง มีทั้งลิฟต์ มีทั้งบันไดเลื่อน มีทั้งบันไดธรรมดานั่นล่ะ ข้อปฏิบัติอันนี้ ก็คือเวลาขึ้นลงบันไดนี่ ให้ชิดซ้ายเอาไว้ เป็นข้อห้าม เป็นข้อห้ามอีกอันหนึ่งก็คือว่า ห้ามยืนขวางบันได ยืนตรงกลางไหมคะ ไม่ให้ยืน ไม่ให้ยืน ไม่ให้ยืนตรงกลาง จะต้องชิดซ้าย เพราะว่าคนที่เขารีบอะแล่นค่ะ พี่น้องเขาแล่น เขาไม่ได้เดิน เขาวิ่งเพื่อที่จะให้ทันรถไฟสถานีนี้มันสิออกอีก 5 นาทีเองเสีย เขาก็จะวิ่งพี่น้อง จะเป็นเรื่องที่พบเห็นจนชินตา แล้วทุกคนก็จะปฏิบัติก็คือชิดซ้าย คนที่เขารีบเขาก็วิ่ง แล้วแม้กระทั่งว่าตามที่สาธารณะที่เป็นทางเดิน หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาทำเป็นสะพานให้ชมวิว จุดชมวิวอีหยังก็ตามพี่น้อง คนเมืองนี่ <coughs> คนประเทศนี่ เวลาเดินเขาจะเดินชิดซ้าย มันเลยเฮ็ดให้แบบว่า <laughs> การจราจรคล่องตัว <laughs> คนที่เขารีบเขาก็มีทางเดินจั่งซี้แหม เข้าไปหลายๆ คนจั่งซี้ก็บ่แม่นเกาะกลุ่มกันย่างปิดเส้นทางจั่งซี้ก็ทำไม่ได้ เขาไม่ทำกัน เป็นหลักปฏิบัติที่แบบว่า มันเป็นระเบียบแหมพี่น้อง เขามีวินัยจนแบบ แล้วเขาไม่ได้มีข้อโต้แย้งนะคะ เขาปฏิบัติแบบนี้เขาก็ทำ เขาบ่ได้มีข้อโต้แย้งว่า เออ เป็นหยังฉันต้องทำแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้นะ เขาทำ เขามีระเบียบวินัย บาดนี้ เวลาออกนอกบ้าน อีกอันหนึ่งสำคัญเลยพี่น้อง ครีมกันแดดจะต้องทาผิว แล้วก็มีแว่นกันแดด ใส่หมวก รุ่นนี้ก็เป็นคนชอบใส่หมวกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ต วันนั้นจะอากาศร้อนก็ช่าง คุณไปข้างนอกคุณจะต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตไปด้วย เพราะคุณอาจจะแบบ ไปเจอลมสิไหมลมแห้งสิไหมคะ เป็นลักษณะนี้พี่น้อง แล้วแว่นกันแดดค่ะ ลมที่นี่แรงแรงมาก เมื่อวานลมแรงมาก ถ้าบ้านเราคงแบบ โกยเอาหลังคาบ้านเรือนคนเป็นทั้งหมู่บ้านอะ แรงลมแรงแบบน่ากลัวมากไฟดับ5 ชั่วโมง เมื่อวาน ออกจาก stadium ไปตีปิงปองเนาะ แบบลมแรงมากแบบว่าอันจอดรถอยู่ใต้ต้นยูคาเนาะค่ะ ต้นยูคาเนี่ยบ่แม่นหักง่ายๆเด้พี่น้อง แต่ก็ไม่ได้มีกิ่งหักนะคะพูดถึงว่าเนาะจนมันสิโอนสิเอ็นจังซี่นะลมโอ้โห แรงจริงๆ speed 80 limit นี่ขับได้แค่60ทุกคันก็เหมือนกันไม่ต่างจากเรา รถมันสิปิวแฮงคันหน่อยแฮงแบบยืบยาบยืบยาบอุ้ยขับรถเมื่อวานนี่ ย่านรถปิวไหมคะย่านมันไปตามแรงลมจังซี่เนาะทุกคันก็แบบไม่มีใครเร็ว ปกตินี่ speed 80เนี่ยบ่มีผู้ใดดอกอยู่70พี่น้องบ้านเมืองนี่เขาไปตาม speed เลย100ก็100 110ก็110ทุกคันเป็นแบบนั้น ก็ค่อยๆคลานเอา มาฮอดบ้านแล้วอู้ยโล่งใจสักพักหนึ่งไฟดับ5 ชั่วโมงอู้ยดับยาวนานมาก เมื่อวาน แล้วก็ แว่นกันแดดนี่ อย่างแฟนเนี่ย ถ้าไปข้างนอก แกจะไม่ลืมเลยคือแว่นกันแดดแล้วก็จะดูด้วยว่าเราจะลืมไหม แกจะต้องบอกแว่นกันแดด ทาครีมกันแดด ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหมวก พี่น้อง เมืองอากาศไม่ร้อน ทำไมถึงต้องใช้พกครีมกันแดด แสง UV ประเทศเนี่ย มันแห้ง อากาศหนาวนี่คันมื้อใดแดดออกเนี่ยพี่น้อง มันสัมผัสผิวเฮานี่แสบเด้ แสบผิวเลย บ่ฮ้อนเด้พี่น้อง แต่ว่าแสงแดดปะทะผิวเฮาเนี่ยมันแสบ แต่ไม่ร้อนไม่มีเหงื่อไหม เนี่ยมันทำให้คนเผลอไม่ใช้ครีมกันแดดจังซี่เนาะแล้วคนประเทศนี้คนสูงอายุจะเป็น ผิวมะเร็งผิวหนังหลาย การที่ไปกินข้าวนอกบ้านไปกินข้าวร้านอาหารหรือสโมสรหรือหยังสิ ประเทศนี้เนี่ย ขายอาหารขาย อีหยังเนี่ยก็คือติดราคาไหนก็คือราคานั้น แต่ต้องติดราคานะคะ แต่ว่าคุณไปกินอาหารนี่ เขาไม่ได้ให้ทิปด้วยค่ะ ไม่มีให้ทิป พี่น้องคะ เขาถึง เนี่ยเวลาไปบ้านเรานี่ เหมือนจะขัดใจไหมอันนี้คือเว้าตรงเลยเนาะค่ะ ถ้าแบบว่าแต่ว่าตอนนี้เขาก็ปรับตัวได้ คือบ้านเฮาเวลาเฮาไปกินข้าวข้างนอกไปกิน ร้านอาหารไปหยังเสีย ปกติเราก็จะให้ทิป แต่ว่าอยู่นี่เขาไม่ได้ให้ราคาไหนก็คือราคานั้น จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ความสะดวกอีกอย่างก็คือว่า ขึ้นรถ ขึ้นเรือ ขึ้นรถไฟรถเมล์ ใช้บัตรโอปอ บัตรเดียวไปได้ทุกที่ รถเรือ แล้วก็รถไฟ แต่ว่า เราซื้อบัตรที่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ก็ใช้ได้เฉพาะในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะ ไปรัฐอื่นก็ต้องซื้อของรัฐอื่นใช้ เป็นแบบนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็สำคัญสำคัญพี่น้องต้องเว้าเลย ป้ายเตือน ป้ายเตือน ที่เห็นเป็นประจำเนาะเวลาไปเดินชายหาดเนี่ยเขาจะเตือนเขาจะปักป้ายว่าตรงนี้มันเป็น มันสูงชันนะ เพราะเขาไม่ได้มีตัวกั้น สูงชันนี่4, 5, 6 เมตรเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยเขาจะปักป้ายตลอดต้องดู เพราะว่ามันนั่นก็คือแบบฟุบลงไปเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ มีจระเข้ไหม มีปลาฉลามไหม บางที่ ถ้าเขาเจอปลาฉลามที่สายพันธุ์ที่ดุร้ายเนาะ เขาก็จะบอกเขาก็จะมีป้ายเตือนว่าให้ระวัง แล้วก็เวลาไปป่าปะนี่ ที่ออสเตรเลียคุณสามารถเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลินมองเที่ยวนี่หลายสวยงามป่าภูเขาทะเลน้ำตก ความเป็นธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์นั่นสินะคะ เวลาไปเที่ยวป่าเนี่ย เขาจะมีป้ายบอกเราว่า ให้เดินเฉพาะเส้นทางที่เขาทำทางเดินให้คุณเดิน ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง มันจะมีงูพิษชนิดไหนเขาจะบอกป้ายเตือน มันจะมีแมงมุม หรือใดๆทั้งสิ้นนั่นใช่ไหมคะ ที่เป็นอันตรายกับเราสิเขาจะมีป้ายบอกเลย หรือแม้กระทั่งว่า มันสิมีอันเอียงก็เถาวัลย์ที่เป็นแบบอัน คือจังบ้านเฮาแม่อัน ที่เป็นงามๆเถาวัลย์นี่ยังไหมคะโอ้ยบอกว่าถือ อันนั้นน่ะเขาจะบอกเลยว่าให้เดินให้เดินข้าม บ่ให้เหยียบ บอกเข้าเดียวกัน7-8 นาทีพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ